เราจะไป รับประทานอาหารนะ ที่ให้ ไปเดินเมื่อตอนเช้า เราลองหัดสังเกตนะหัดสังเกตให้เป็นนะ เวลาเราเดินจงกรมเพื่อสร้างจังหวะเนี่ย ถ้าเรา สมมติว่าเราใส่เจตนาลงไปก่อนคือตั้งใจก่อนแล้วค่อยทำเนี่ย บางครั้งมันก็จะรู้สึกมันจะจดจ้อง รู้สึกแต่ตั้งใจบางทีก็จะสงสัยว่าจะรู้อะไร ใส่ความตั้งใจก่อนนะฉันจะเดินนะ หรือบางครั้งก็จะ สงสัยว่าจะรู้แบบไหน แบบนี้ใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหมแบบนี้ถูกไหมแบบนั้นถูกไหมเนี่ยก็จะมีความ คิดในใจ แต่ถ้าเราเดินแล้ว ให้คล้ายๆกับให้ธรรมชาตินำหน้า คำว่าธรรมชาตินำหน้าเราเข้าใจไหม ก่อนจะใช้ภาษาไปมันต้องถามก่อน ให้ธรรมชาติมันนำหน้า แล้วค่อยรู้เนี่ยเราเข้าใจนะ เข้าใจยังไง
เจออะไร
เข้าใจยังไง
เจออะไรเฉพาะหน้าก็
ให้ธรรมชาตินำหน้านี้ให้เขาเกิดก่อน ให้เขาเกิดก่อน เราแค่รับรู้การเกิดของเขา นี่เรียกให้ธรรมชาตินำหน้าหมายความว่าให้เขาเกิดก่อน แล้วเราก็รับรู้การเกิดของเขา แต่ถ้าใส่เจตนานำหน้าเนี่ยมันจะมีเจตนาไปก่อนก่อนสิ่งนั้นจะเกิดก่อนธรรมชาติจะเกิดก่อนสภาวะทั้งหลายจะเกิด แต่ตั้งใจอะสมมติตั้งใจจะตัวอย่างเช่นตั้งใจจะรู้14จังหวะเงี้ย เราตั้งใจไปก่อนแล้วแต่ไอ้14จังหวะนี้ยังไม่เกิดขึ้นการเคลื่อนไหวของมือยังไม่เกิดขึ้น ใช่การไหวการกระทบยังไม่เกิดขึ้นแต่เราตั้งใจแล้ว ตั้งใจจะรู้อย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าเอาเจตนานำหน้า แต่เอาธรรมชาตินำหน้าเนี่ยให้มันสร้างจังหวะไปก่อนแล้วรู้ สร้างจังหวะไปก่อนแล้วรู้ หรือบางครั้งจะสงสัยเอ๊ะก็เราก็ ทำก่อนแล้วค่อยรู้นี่ สงสัยบางทีสงสัยก็ให้สังเกตง่ายๆก็ให้มันกระพริบตาเกิดก่อนนะแล้วค่อยรู้เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเอาธรรมชาตินำหน้ากระพริบตาแล้วค่อยรู้ กลืนน้ำลายแล้วค่อยรู้ นี่เขาเรียกว่าเป็นแบบเอาธรรมชาติเดิมแท้เข้ามาเลยมันจะไม่สงสัยเพราะว่ามันมีภาวะนั้นเกิดแล้ว แล้วก็รู้ตามที่มันเป็น เห็นไหมเอาจังหวะสองจังหวะสองให้เขาเกิดก่อนนะแล้วรู้นะเกิดก่อนนะแล้วรู้นะ นี่เวลาเราไปทานอาหารเนี่ย ให้ฝึกแบบนี้ ไม่ได้ ทีนี้เวลาไปทานอาหารปุ๊บอะถ้าเราเอาธรรมชาตินำหน้าเนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกรูปแบบได้เลย แต่ถ้าเราเอารูปแบบนำหน้านี่คือสร้างจังหวะ14ก่อนใช่ไหม แต่ถ้าธรรมชาตินำหน้าแล้วแต่อะไรมันจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้า สังเกตเอาเฉพาะหน้ามันเลย เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารปุ๊บเนี่ยให้สังเกตดีๆ ให้หัดฝึกรู้ให้เป็น โดยการฝึกรู้ยังไง เวลาเรา เห็นอาหารปั๊บเนี่ย นั่นแหละเครื่อง พอเห็นอาหารปั๊บเนี่ยธรรมชาตินำหน้า ธรรมชาติของรูปปรากฏแล้วที่ดวงตา ปรากฏแล้วที่ดวงตา ดวงตาไปเห็นปุ๊บ เห็นถาดอาหารปั๊บเนี่ย ตาเห็นแล้วปุ๊บ ก็จะรู้เลยว่านั่นคืออาหารที่ปรากฏมีอาหารกี่ชนิด ก็จะเห็น ตาก็จะเห็น ผัดมั่งต้มมั่งแกงมั่งข้าวมั่งนึ่งมั่งขนมมั่งอะไรก็แล้วว่ากันไปตามที่มันเห็น อันนี้ก็เอาธรรมชาตินำหน้าก่อน อันนี้ก็คืออันที่หนึ่ง เราจะใช้อายตนะทั้ง6นะ เราทานอาหารนะ ใช้ฝึกรับรู้อายตนะทั้ง6เลย หนึ่งตาแล้วเห็น รูปของอาหาร นะ ต่อมาอะไรต่ออีก จมูก จมูกใช่ไหม เวลาเราจะกินปุ๊บเนี่ย มันจะต้องผ่านมาโดนจมูกก่อน จมูกเนี่ย จมูกที่จะถูกกลิ่นเนี่ย ให้มันกลิ่นถูกจมูกก่อน แล้วก็รู้ไป กลิ่นถูกจมูกก่อน แล้วก็รู้ไป กลิ่นถูกจมูกก่อน แล้วรู้ไป ถ้าเวลาเราตักอาหารทานเนี่ย แทนที่เมื่อก่อนเราตักปุ๊บเราใส่ปากเลย ใส่ปากเลยใช่ไหม อันนี้ใส่ตักมาปุ๊บ พักไว้ที่จมูกนิดหนึ่ง ให้มันดูกลิ่นที่ว่ากลิ่นเนี้ยคืออะไร เนี่ยเอาธรรมชาติของกลิ่นที่ว่ามันมาถูกจมูกปุ๊บ แล้วก็เอา หายใจได้กลิ่นแล้ว พอได้กลิ่นปุ๊บ รู้แล้วกลิ่นนี้ นี่คือเอาอาการที่มันเกิดขึ้นทางจมูก แล้วก็ฝึกรู้ไป รับรู้ไป ว่าอันนี้กลิ่นนี้นะ มันจะเป็นกลิ่นปลาเค็มกลิ่น อะไรก็ตามกลิ่นของมันนั่นแหละ มันจะมีกลิ่นทุกชนิดจะมีกลิ่นอยู่ ในนั้น ให้ได้กลิ่นก่อนเข้าใจไหม เวลาตักปุ๊บ ให้จมูกมันได้กลิ่นก่อน อันนี้คืออันที่สอง อันที่สามคือเอาลิ้นให้มันรู้รส พอได้กลิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้แล้ว ไม่ต้องไปสงสัยอะไร ให้ได้กลิ่นอะไรก็กลิ่นไอ้นั่นแหละ บางทีเอ๊ะไม่ได้กลิ่นก็คือไม่ได้กลิ่นแหละ ไม่ใช่เอ๊ะไม่ได้กลิ่น ทำไมฉันไม่ได้กลิ่น ก็ไม่ต้องไปสงสัยมัน เพราะมันได้กลิ่นแล้วว่าไม่ได้กลิ่น มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะธรรมชาตินำหน้าเนี่ยไม่มีก็ยังมีอีกอ่ะอันนี้ไม่มีอ่ะก็ไม่มีก็เป็นอารมณ์หนึ่งของมันเนี่ยแล้วได้กลิ่นอะไรก็คือไม่ได้กลิ่นก็เท่านั้นแหละอ๋อ แต่ได้กลิ่นอะไรคือได้กลิ่นรู้แล้วทิ้ง รู้แล้วทิ้งไป นี่คือจมูก ต่อมาเอา ใส่ปาก พอใส่ปากปุ๊บ อะไรทำหน้าที่ ลิ้นทำหน้าที่ลิ้นทำหน้าที่รู้รสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเค็มพยายามเวลาทานเนี่ยเคี้ยวให้มันหมดก่อนตักใส่ปากแล้วก็เคี้ยวรับรู้รสให้มันหายให้รับรู้ว่ารสมันหายไปตอนไหนเนี่ย เป็นไหม ก่อนที่จะใส่คำใหม่เนี่ยไม่ใช่ยังไม่ทันหายใส่คำใหม่ต่อคำใหม่ต่ออย่างเงี้ยมันไม่ค่อยชัดลองดูที่ว่า เรากินอาหารไปปุ๊บเนี่ยรสเราเนี่ยมันอยู่แค่ไหน ระหว่างปลายลิ้นกลางลิ้นโคนลิ้น ดูซิว่ารสชาติอันเนี้ย มันหายไปตอนไหน อันนี้บางทียังไม่ทันกลืนหมดเลยใส่คำใหม่ใส่อันใหม่ใหม่มันก็เลยไม่ได้ชัดเจนไง เนี่ยเขาเรียกว่าลิ้นให้มันทำหน้าที่รู้รส แล้วเวลาลิ้นทำหน้าที่รู้รสอ่ะกายก็จะทำหน้าที่รู้ไปด้วย กายเนี่ยจะทำหน้าที่รู้สึกถึงความร้อน ของอาหารนั้นหรือความเย็นของอาหารนั้นหรือความแข็งของอาหารนั้นเนี่ยกายก็ทำหน้าที่นี้นะ กายทำหน้าที่รู้ร้อนรู้เย็นรู้แข็ง รู้อ่อนรู้แข็งเนี่ย แล้วก็เคลื่อนไหวด้วย เวลาเรากินสังเกตดูไหมกายก็ทำหน้าที่เคลื่อนไหวด้วย จะรู้ร้อนรู้เย็นรู้แข็งแล้วก็เคลื่อนไหว นี่ก็กายนะ กายทำหน้าที่อะไรบ้างเช่นตั้งแต่นู่นจับช้อนนู่นเขาก็ทำหน้าที่แล้ว สัมผัสทางกายเขาก็ทำหน้าที่แล้วปุ๊บเหยียบจับช้อนอันเนี้ยมันเย็นมันแข็งมันนิ่มอะไรเขาก็จะรู้จักทันทีแล้วก็ทำหน้าที่ตั้งแต่การเคลื่อนไหวตั้งแต่เอาเอื้อมมือไปจับนู่นตักนี่เห็นอาการเคลื่อนแล้วก็เกิดขึ้นมาก็รู้จับช้อนอาการแข็งเกิดขึ้นแล้วก็รู้ หรือจับอะไรก็ตามจับอะไรมันแข็งมันเย็นมันร้อนนู่นกายทำหน้าที่ กายจะทำหน้าที่รู้ร้อนรู้เย็นรู้แข็งรู้นิ่ม นี่กายนะตัวกายแล้วทำหน้าที่เคลื่อนไหว เนี่ยตัวกายทำหน้าที่อันนี้ ส่วนหูทำหน้าที่อะไร มันก็จะรู้เสียงเวลาตักมีเสียงดังไหมเวลาเคี้ยวมีเสียงดังไหมเวลาช้อนไปกระทบนู่นกระทบนี่มีเสียงดังไหมเสียงดังเกิดขึ้นหูก็ทำหน้าที่รู้เสียงดูดีๆนะทั้งหมดมันเกือบหมดแล้วนะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นพร้อมกันเลยเวลาเรากินข้าวเนี่ย แล้วทำอะไรใจทำหน้าที่อะไร ใจจะทำหน้าที่เวลาเรากินอยู่ทำหน้าที่รู้รับรู้ด้วยใจจะทำหน้าที่รู้มันคิดเรื่องนู้นมันคิดเรื่องนี้ก็ทำหน้าที่รู้ด้วยมันกำลังคิด ใจทำหน้าที่รู้ว่ามันคิด อันโน้นคิดอันนี้คิดอันนั้นพอใจกับรสชาตินี้ไม่พอใจกับรสชาตินี้ใจเขาก็จะทำหน้าที่วิจารณ์ <laughs> วิจารณ์อันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยเลยโอ้อันนี้ไม่เอาอีกแล้วอันนี้ก็จะวิจารณ์ใจมันทำหน้าที่วิจารณ์ตั้งแต่ตาเห็นดูเลย ตาเห็นปุ๊บเฮ้ยอันนี้ไม่น่ากินเลยอันนี้น่ากินอันนี้อะไรโอ้สารพัดบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้จักมันคืออะไรกินได้เปล่าเนี่ย ใจก็ทำหน้าที่เลยความคิดก็ทำหน้าที่วิจารณ์ หรือบางครั้งก็คิดเรื่องอื่นไปเรื่อย เวลาเรากินข้าวปุ๊บสังเกตดูบางที แต่หลักๆของมันน่ะมันจะมีอารมณ์ที่มากระทบ ว่าเป็นความคิด ที่เป็นอดีตอนาคต ชอบไม่ชอบ นี่ใจ อารมณ์ที่เกิดกับใจก็จะเป็นอย่างนี้ นั้นเจ้าตัวใจจริงๆก็ทำหน้าที่รับรู้ทั้งหมดนั่นแหละ รับรู้เรื่องของตัวเองที่ความคิดนึกที่มากระทบในขณะนั้นด้วยแล้วรับรู้ตาก็รับรู้รูปหูก็รับรู้เสียงจมูกก็รับรู้กลิ่นลิ้นก็รับรู้รสกายก็รับรู้สัมผัส ใจก็รับรู้ความคิดนึก นั้นในกระบวนการกินข้าวเนี่ยมันเจริญสติได้ เพราะมันมีภาวะของการที่จะฝึกรู้ได้ แล้วก็หัดรู้แบบว่า สิ่งนั้นอาการธรรมชาติแต่ละชนิดน่ะลักษณะเป็นยังไงอาการเป็นยังไงก็รู้ตามที่มันเป็น ร้อนเป็นร้อน หวานเป็นหวาน ขมเป็นขม เผ็ดเป็นเผ็ดเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวอย่างเงี้ยกลิ่นหอมเป็นหอมเหม็นเป็นเหม็น แล้วสารพัดเรื่อง เนี่ย ให้หัดรู้ตามที่เขาเป็นนะ แล้วเราจะง่าย เราจะภาวนาง่ายๆว่าตัวรู้สึกตัวจริงๆอ่ะ หรือตัวภาวะรับรู้จริงๆอ่ะก็จะรับรู้แบบธรรมชาติเป็นยังไง เขาก็จะรู้อย่างนั้น เขาจะไม่เลือก เขาจะไม่เลือกว่าโอ้ยอันนี้ฉันไม่อยากรู้หรอกอันนี้ฉันอยากรู้อันนี้ฉันไม่เอาหรอกอันนี้ฉันเอาเขาจะไม่เลือกอะไรเลยธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยเขาเกิดแบบไหนเขาก็รับรู้แบบนั้นแหละ ฉะนั้นถ้าเราไม่ชัดเจนจริงๆปุ๊บ อาการของธรรมชาติที่เกิดขึ้นมากับตัวรับรู้การเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยแต่ถ้าเราชัดเจนนะอ๋อเราจะแยกได้ชัดอ๋อนี่คือตัวรับตัวรู้นะที่กำลังรู้ลักษณะของอาการของธรรมชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดจืดนี่ก็ลิ้นทำหน้าที่ไป หอมมั่งเหม็นมั่ง กลิ่นสารพัดจมูกก็ทำหน้าที่รู้ไป ร้อนบ้างเย็นบ้างนิ่มบ้างแข็งบ้างเคลื่อนไหวบ้างไปมานี่กายก็ทำหน้าที่ไป หูก็ทำหน้าที่รับรู้เสียงที่เกิดขึ้นจากการกินข้าวบ้างเสียงคนอื่นบ้างที่มากระทบหูก็ทำหน้าที่รับรู้ไป ใจก็ทำหน้าที่รู้ไปว่ามันคิดบ้างนึกบ้างรู้ลักษณะมันไป นั้นฝึกไอ้ตัวนี้ให้ดีๆมันจะฝึกง่าย ให้ธรรมชาตินำหน้า อุปมาเหมือนกับ สมมติว่าใครเดินตามหลังเราอ่ะ พวกเราเดินไปไหนเดินไปข้างหน้านะแต่มีคนเขาเดินตามข้างหลังเราแต่เราไม่มองไม่เห็นเขาเนี่ย เวลาเขาจะทำอะไรกับเราเนี่ยเราจะรู้ตัวไหม
อืม
ถ้าเกิดจะย่องย่องมาตีเราก็ได้หรือจะมาทำร้ายเราเนี่ยเราจะเห็นไหม หรือกำลังทำอะไรล้อเลียนเราอยู่ข้างหลังเราจะเห็นป่ะ ทำไมไม่เห็น เขาอยู่ข้างหลังเรา อยู่ข้างหลังเราเรายังไม่เห็นไง แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาไปอยู่ข้างหน้าเราล่ะ แล้วเราอยู่หลังเขาล่ะ เราจะเห็นไหม เขาจะเหลียวมาทำอะไรกับเราเราจะเห็นทันทีเลยปล่อยให้เขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราก็อยู่หลัง เราจะเห็นพฤติกรรมของคนข้างหน้าน่ะพฤติกรรมของคนข้างหน้ามันเป็นอะไรเราก็จะรู้จักเวลามันจะมาทำร้ายเราเราก็ทันระวังตัว รู้ตัวทัน เหมือนกันที่กำลังบอกนี่เหมือนกันให้อารมณ์ทั้งหลายก็เกิดมาก่อน แล้วเราค่อยรู้ไง เราอย่าไปนำหน้าเขาให้เขานำมาก่อน นะให้เขาคิดก่อนให้เขานึกก่อนให้เขาพอใจก่อนไม่พอใจก่อนหรือให้เขาได้เห็นก่อนได้ยินก่อนเหมือนเราเนี่ยสร้างจังหวะเนี่ยให้เขาเคลื่อนไหวก่อนแล้วรู้เคลื่อนไหวก่อนแล้วรู้เราจะเห็น ถ้ามันเย็นร้อนอ่อนทางกายก็ให้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับกายเนี่ยมันเกิดก่อนแล้วรู้มัน รู้มันเกิดก่อนแล้วรู้มัน เสียงเกิดก่อนแล้วค่อยรู้ รูปเกิดทางตาก่อนแล้วค่อยรู้กลิ่นเกิดก่อนแล้วค่อยรู้รสเกิดก่อนแล้วค่อยรู้มันคิดน่ะคิดนึกก็ให้คิดนึกเกิดก่อนอยากเกิดก่อนคิดเกิดก่อนแล้วค่อยรู้อย่างเงี้ยจังหวะนี้แหละจะเป็นจังหวะที่เรา จะทำอะไรกับมันก็ได้ จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้จะเฉยก็ได้แต่ถ้าภาวะพวกนี้ อยู่หลังเราใจเรานำหน้าไปก่อนเนี่ยเราจะเสร็จมัน พอมันอยากเมื่อไหร่เราก็จะไม่รู้จักไงแต่นี่เราปล่อยให้อยากเกิดก่อนแล้วค่อยรู้เราก็จะเลือกได้ว่าจังหวะเนี้ยเราควรจะเอาหรือไม่เอา พยายามทำให้ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงนำเราก่อน นำเราไปสักเอาแค่ก้าวหนึ่งพอ อย่าให้ไปหลายก้าวนะไปหลายก้าวเสร็จไม่ได้ไม่ได้ไม่ทัน ให้มันนำมาก่อนเขาเรียกว่าให้มันผัสสะเกิดก่อนแล้วก็รู้พอรู้ปุ๊บน่ะมันจะเป็นเวทนา นะมันจะเป็นเวทนา แล้วพอเวทนาปุ๊บเรารู้ปุ๊บไอ้เจ้าตัณหาอุปทานก็จะไม่เข้าไม่ทัน มันเราทันที่ผัสสะซะแล้ว สติเราเกิดขึ้นรับรู้เสียแล้วพอรับรู้ปุ๊บไอ้เจ้าตัณหาเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็รู้อีกว่าตัณหาเกิดขึ้นยังไง มันพยายามฝึกให้มันอย่างเงี้ยเวลากินข้าวก็เจริญสติทุกครั้งอ่ะลองดูซิ แล้วเวลากินนะอย่ากิน เปลี่ยนคำไปเรื่อยๆเปลี่ยนชนิดอาหารไปเรื่อยๆเพื่อจะรู้จักบางทีเอาอันนี้อาจจะกินข้าวกับชนิดนี้อีกอันหนึ่งอยากกินข้าว กับอีกชนิดหนึ่งหรืออีกอันหนึ่ง แทนที่จะกินข้าวไปกินขนมสักคำหนึ่งดูซิมันจะรู้กลิ่นยังไงรสยังไงกลิ่นยังไงรสยังไงเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่าไปเอา คำเดิมซ้ำไปซ้ำไปทุกครั้งที่เรากินเนี่ยเปลี่ยนคำเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสไปเรื่อยๆแล้วดูซิว่าใจเราปรุงแต่งยังไง บางทีบางคำมันกำลังอร่อยนะกินให้คำเดียวพอแล้วไปกินอีกคำหนึ่งตรงข้ามแล้วดูซิจะเป็นยังไง ให้หัดอย่างเงี้ยมันจะได้รู้จักว่าเวลาเราฝึกอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้านะสติเฉพาะหน้าการรู้ตัวเฉพาะหน้าและจะเท่าทันอารมณ์เฉพาะหน้าได้ทัน เมื่อเราเท่าทันอารมณ์เฉพาะได้ทันปุ๊บเราจะมีจังหวะว่าเราจะทำยังไงกับมัน หรือมันจะทำอะไรกับเราเราก็จะรู้จักเท่าทันมันได้ นะไม่ใช่มันอยู่ข้างหลังแล้วดันเอาดันเอาดันเราอยู่เรื่อยๆแล้วเวลามันสั่งเราเราก็จะไม่เห็นมันเพียงแต่เรานั่งดูเฉยๆเดี๋ยวสังเกตไงพอเห็นอาหารปุ๊บดูเฉยๆเนี่ยดูสิจิตมันจะสั่งให้เราตักอะไร คำแรกนะมันจะตักสิ่งที่มันชอบก่อน แต่มานั่งดูนะมันจะตักอะไร มันจะสั่งก่อนเลยเอาไอ้นี่สิเอาไอ้นี่สิเอาอย่างหัวมันจะสั่งในหัวเรามันจะสั่งเรานั่งดูแล้วมือเราไม่ทำอะไรกับมันเรานั่งดูอ่ะมันจะกินอะไรนะมันจะบอกเลยแล้วเห็นชัดเลยมันจะเลือกกินเฉพาะสิ่งที่มันชอบก่อนคำแรก แล้วก็แกล้งมันลองเอาที่ไม่ชอบดูสิ ให้ดูมันอ่ะ มันจะเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ทันปุ๊บเราเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเนี่ยจังหวะเนี้ยเราไม่รู้จักว่าอะไรมันบงการเราอยู่ ตัณหามันบงการเราอยู่เราไม่รู้จักมันเนี่ยเราจะบอกให้มันเกิดขึ้นมาก่อนเราจะรู้จักมันอ๋อนี่มึงมาแล้วมันจะไปทำในรูปแบบของคำสั่งตัณหาเนี่ยจะมาในรูปแบบของคำสั่งสั่งให้เอานู่นสั่งให้เอานี่แต่เดี๋ยวก็สั่งไม่เอานู่นไม่เอานี่อยู่นั้นมันก็จะสั่งอยู่เลยนะโอ้ตรงนี้ร้อนอย่าเอาเลยไปตรงนู้นเถอะเย็นดีอ่ะตรงนี้เดินไปเขาเจ็บตีนไปหาที่เดินใหม่เถอะไม่เจ็บดอกมันจะสั่งอยู่เรื่อยแล้วดูดีๆถ้าเราไม่ย้ายที่เราจะเห็น มันก็จะสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นของเราอยู่เรื่อยๆ ต้องให้เห็นมาให้หมด มันจะทันมันได้ เข้าใจนะ เดี๋ยวลองไปกินอาหารแล้วลองดูสิแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยให้มันเกิดสติ ไม่ต้องไปเกรงเดี๋ยวจะพยายามไม่ต้องไปเกรงอะไรมากพยายามจะรู้มันไม่ต้องนะทำง่ายๆเลยให้เขาเกิดมาก่อนตักใส่เลย แต่ก่อนใส่จมูกก่อนค่อยใส่ปากก็นั่นแหละฝึกไป ตาเห็นปุ๊บก็ดูสิมันจะใส่ให้เราสั่งทำอะไรก็เห็นก่อน เนี่ยมองปั๊บมันจะเลือกแล้ว1 2 3 4 5มันจะเอาไหนวะเอานี่อ่ะ ก็เฉยเอานี่อ่ะอันนี้มันจะสั่งมันจะยุเราอยู่เรื่อย เห็นก่อน แล้วก็จับไปจับไปเข้าใจนะ อยากให้หัด เพราะทุกครั้งที่เรากินอย่างนี้ปุ๊บมันเป็นกินเพื่อเจริญสติ กินเพื่อเจริญการรู้การทำงานของอารมณ์ มันจะได้มีจิตที่รู้อารมณ์ไม่ใช่มีจิตหลงอารมณ์ เข้าใจไหม ถ้ามีจิตรู้อารมณ์ได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวคุณจะอยู่ได้อย่างสบายถ้ามีจิตหลงอารมณ์เมื่อไหร่คุณจะวุ่นวายไม่จบ ชีวิตก็จะวุ่นก็อยู่นั่นแหละ ให้มันหัด อย่ากลัวอารมณ์แต่ให้รู้อารมณ์ก่อน แล้วเราจะมีจังหวะในการที่จะเลือกปฏิบัติกับมันยังไง ถ้าเราไม่รู้มันนะมันจะปฏิบัติกับเราแบบไหน แบบที่เราเป็นมาอยู่นี่แหละ นะเข้าใจนะ เดี๋ยวเราลองไปทานอาหารดูซิที่ให้ข้อคิด เราจะลองไปฝึกฝนกัน ทุกขณะเลยนะชีวิตเนี่ยเอาปัจจุบันเป็นหลักเฉพาะหน้าเป็นหลักเอากราบพระพร้อมกันเนาะ
น้อมกับพระอาจารย์